หาเห็ดบ่ได้เห็ดเมืองกลกลมันนกเมืองได้บาดพี่น้องเอ้ย ว่าอันสิ
ชีวิตเขามันเปลี่ยนได้
เออ
กระปวก
ติล่ะ
คนลงไปต้องทำปวก
ไอ้มึงผู้ได้ได้เห็ดอันนี้ยังได้อยู่ตัวนี้ไปบ่ได้จักดอกโอ้ยข้อยได้แต่เห็ดไข่ดอก
หัวใหญ่ล่ะ
เตี้ย อันนกน่ะ ได้อีกล่ะเห็ดปวกเอาล่ะได้อยู่ตัวนั้น
คันพ่อ
แม่นคันได้มัน อันใดมันดอกงามอ่ะเห็ดปวกอยู่นี่ ข้อยยังบ่เห็นนั่นเด้ ข้อยยังบ่เห็นนั่นเด้
เก็บมันแล้วคนที่ปวมไปน้ำเก็บไปหมดเลย
เออแล้วก็เจ็บ
แม่น
คนที่ปวมไปพร้อม
ได้บ่ล่ะอยู่นี่ ได้อะ ซั่นบอกหัวมันน่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ หัวใส่มันก็รู้บ่ได้ โอ้ย น้อยอยู่ หัวน้อยอยู่
บ่ทันได้เต็มที่
เอาฝังไว้ ฝังไว้คือเก่า
บ่แล้วตะเกีย
แล้วแต่เคี้ย เคี้ยน้อยเคี้ยใหญ่ เออ
หัวใหญ่
เพิ่นคือไปกวนมันแซงล่ะซั่น
ก็ไปกวนมันแซงก็ได้หมด
เออ เขาจะไปกวนมันแซงเด้อจ้า เอามันมีหลายเคี้ยบ่เพิ่น เจ้
ต้นน้อยมันต้นน้อย
โอ้ เคี้ย โอ้ เคี้ยใหญ่อยู่เด้อล่ะ คันเคี้ยส่ำนี้อยู่ คันมันสอบมันก็หัวใหญ่เลยเด้นี่เนาะ แม่น
หัวใหญ่เลยเด้
แสดงว่าอยู่นี่บ่อุดมสมบูรณ์ส่ำคำเข็นศอกลูก
เคี้ยนี่เคี้ย
บัว
<laughs> เครียดแล้ว <laughs> โอ้ ฮ้องเป็นตะเครียด หัว
เห็ดมาบ่พอ
เออ
คนมันอยู่นี่แม่
เออ
เริ่มเครียดแล้วเด้
เออ หาเห็ดบ่ได้เห็ดนี่ติ
หาเห็ดบ่ได้เห็ดนี่
นี่ล่ะ เพิ่นก็ถือยังว่าเพิ่นได้หลายกว่าหมู่อยู่
เออ
ใส่ละเห็ด เอาไปเก็บผักนี่เป็นหยังอันนี้
ผักเพิ่งหยังไงวะ ผักเม็ก
อ๋อ ผักเม็กเกินมันขมอะ นี่เห็ดปวก เอาแม่พวงนี่ดอกงาม แม่พวงไปใส่นี่ แม่พวงดิ
นั่นยัง
โอ้ นี่ได้เห็ดแดงอยู่ เออ งาม ได้เห็ดอยู่ตัวนี้ <laughs> อี นั่งเซาเมื่อยซ้ำบาดนี่ <laughs> ไปมา <laughs> อี เอาไปเอามาก็นั่งเซาเมื่อย <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศในป่า บรรยากาศในป่าเห็ด แต่ว่าบ่ได้เห็ดพี่น้องเอ้ย มาอันนี่กันซื่อๆดอกมื้อนี้ มาออกกำลังขาซื่อๆจ้า
มื้ออื่นไปใหม่
<laughs> มื้ออื่นไปใหม่ <laughs> อี บ่ยอมแพ้ ป้าน้อยอะ บ่ยอมแพ้เด้อ มื้ออื่นไปใหม่ บ่ยอมแพ้เด้อพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปใหม่
ไปช่องเม็ก
มันละออกบ่ทางพุ่น
บ่เคยยอมแพ้
ฮะ ช่องเม็กมันออกซะบ่
มื้ออื่น
เอาเว้าไปไกลแต่ช่องเม็กมัน
เอาบ่ว่ามื้อละแปดดอกก็ไปขายมีสู้ 100 นั่น ใหญ่กว่า
โอ้ย หญิงพวงไปไสล่ะ เอาเห็ดปวกบ่หญิง <laughs> มาไปละ หญิงพวงอยากเมือแล้ว ป้า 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 กลับบ้าน กลับบ้าน ไม่มีเห็ดจ้า
เขาพักก่อน อย่าเด้อ
ไปกิน มา ไปกินแกงหน่อไม้เห็นหน่อยๆ เนี่ยไป
มาเมืองข่อยได้พี่น้องละ ข่อยได้ อันนี้เห็ดดอกนี่อันเพิ่นก็ให้เด้อนี่ ไอ้หน่อยเพิ่นเอาให้ ไว้ป่าแรกเพิ่นได้ เพิ่นเลยใส่กะต่าไว้ มึงในเจ้าของมึง ข่อยได้เห็ดสองดอกละ ข่อยได้เห็ดสองดอก <laughs> โอ้ย ตนเจ้าของเด้ ป้าป้ากลับบ้าน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้แค่นี้ละค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย